มีน้ำแตงโมไหม
น้ำหมดแล้ว
เอาเมื่อแล้วแต่ มีน้ำหยังซะหน่อย
น้ำตาเดย
หวายบ่กินแล้วฝายเฮียใส่แล้ว
กัด กัด
โอ้ยมือโจกแล้วบ่กิน
กัด เด็ก
จะไปไหน
ไปวุ่น
ไปพูนไปไหนไปพูน <laughs> จริงใจครับผมหวานเจี๊ยบ จะไปไหน เอ้าด็อกกี้ด็อกกี้ สิไปใดคือมีกระเป๋าพร้อม
ไม่วุ่น
ปาด ใส่หัวกระเป๋า <laughs> เอา สิกินไอติมหรือสิกินอิหยัง สิไปซื้อไอติมโรงพยาบาลหรือสิซื้อน้ำโคกอยู่นี่ สิซื้ออยู่นี่แต่
ที่อันนี้
สิเอาอหย่างก็
อันนี้
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำอันนี้
น้ำโค้กเหรอ
เอาว่าแม่น้ำอันนี้
ไอ้บุเนี่ย ของพ่อของพ่อของพ่อ
เอา
ของพ่อโอ้กระเป๋าพ่อด้วยเนี่ยผู้ใดซื้อให้วะ ย่าบ่ ย่าซื้อให้บ่ ป้ากระเป๋าคือสวยแท้วะ เอ้าน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดนี้อีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี
ลี่ก่อนลี่ก่อน มีรถมาไป ลี่ก่อน หนีไป ลี่ลี่ลี่ เห็นรถบ่ เอารถบ่ทันได้มา ลี่ก่อนหันหน้ามาพี่ ลี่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 อย่าปากอย่าปาก อย่าปาก อย่าปากอย่าปากรถมาแล้วรถมาแล้ว คือบ่แปรงฟันเอา แปรงฟันแปรงฟันเร็วๆ เอามันบ่แปรงฟันนี่เนี่ยแน่บูดน้ำเล่นแล้วปัวปัวปัวมาดาบ่แปรงฟัน มันเล่นน้ำแล้ว เร็วๆสิได้ไปโรงเรียนเร็วๆแน่
ไม่
เข้าตา
ตังเอีย ตังเอีย
ของไผของพ่อ ของพ่อของพ่อ
ตังเอีย
เอากินน้ำแหน่ ให้พ่อกินน้ำแหน่แซ่บบ่ แซ่บอยู่แต่ ไปซื้อร้านใด
ตัวป๊า
จักบาท
2 บาท
2 บาทนึงแต่หยัง
เอาจุดให้ดี Happy
เอา Happy Birth จังใดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you.
Happy Birth จังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไปแล้วแล่นหนีแล้วจ้าเอ๋เอามันแล่นมาพี่แล้วไปแล้ว เอานี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เอามาแบ่งพ่อก่อนไอติมนะมันสิละลายก่อนให้ซิมแหน่คำหนึ่งเข้ามาเร็วๆเข้ามาเข้ามาลุกเร็วๆเร็วๆเร็วๆฝนมันตกนะเร็วๆเร็วๆลุกเข้ามาฝนมันตกมาดาเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งเอี่ยงเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งเอี่ยง